สบายดีพี่น้อง วันนี้อยู่กับผมนะครับ BluesCatChannel
สีโบเน่
สวัสดี
สวัสดีครับ
อะไรกัน
นี่เคยเห็นชาวล็อกเปล่าดูแบบบูแคทดู
ไหน
ประวัติของบ้านร้างแห่งนี้ ลูกสาวของครอบครัวนี้ถูกไก่จิกตายที่บริเวณฝาโอ่ง ชาวบ้านในละแวกนี้ล่ำลือกันว่า มีวิญญาณของเด็กสาวสิงสถิตอยู่ณบ้านหลังนี้ คุณผู้ชมครับ ครั้งนี้อาจจะเป็นการท้าพิสูจน์การลองของ และอาจจะพบมวลสารพลังงานบางอย่างอยู่ ก็เป็นได้
อันนี้เราจะไม่ต้องคุยอะไรกับเขาใช่ไหม
พี่หมาต้องตรวจโควิดก่อนเข้าบ้านนะที่เช็คทีละคนเลย
เข้าไปก่อนยืนก่อนครับ บิ๊กเข้าไปตรวจโควิดก่อน
เข้ามาครับผมพอดีครับพอดีครับ10 องศาครับไปอันนี้28 องศาครับไปได้ครับผ่านครับผ่านครับ
ครับผม
28 องศา
สวัสดีครับอาริกาโตขอบคุณมากครับที่ใช้บริการครับยินดีต้อนรับสู่เซเว่นครับ
สวัสดีครับ
ก็ได้ครับ
เอายังเหรอ
โอเคโอเค
มืดเกินมืดเกินกูไม่
อันนี้
ไปฉาย
มันจะมี2ชั้นนะเดี๋ยวให้พี่หมาขึ้นชั้นบนไปตรวจอุณหภูมิพี่
โอเค
ครับงั้นเดี๋ยวบิ๊กขึ้นไปพี่หมาไปหาร่องรอยด้วยตามไป
ไปอ้ามา
โอเค
โอ้ยเชี่ยมืดมากเลยผมใครปิดไฟใครปิดไฟ
อะไรผมส่องไอ้ที่อยู่นี่ไงผมบิ๊กเองพี่ผมบิ๊กเอง
ส่องไฟ
มา
เดี๋ยวมึงเคลียร์กับกูก่อนไอ้เหี้ยถ้าเกิดอะไรขึ้นมึงห้ามออกก่อนกูห้องมีไฟฉายเดี๋ยวไอ้เหี้ยเป็นเหมือนตาเมื่อกี้
โอเคได้กูอยู่กับมึง
พี่ผม
ห้องนี้ไม่มีห้องนี้ไม่
ครับว่าไงครับ
ส่อง
ไอ้กระดูกอ้ำ
พยายามส่องตา
ดู
เอ้ยเจอกระดูก
ถ่ายกระดูกถ่ายกระดูก
ครับใครมีกล้องครับใครมีกล้อง
ผมมีครับ
โอเคเอามาถ่ายกระดูกก่อนถ่ายกระดูก
พี่หมากินทิ้งไว้ใช่ไหมเนี่ย
อิ่มแล้ว
กดยังไงกดขวาใช่ไหมพี่
โอ้กูได้แกล้งเขาแล้วเว้ย
กดที่ขวาใช้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่มันกล้องวิดีโอ
ถ่ายยังเอากล้องอยู่กูกล้องอยู่กู
โอเค
ถ่ายแล้วเรียบร้อยครับ
โอเคเก็บเหี้ยเก็บไว้
กระดูกนี่ก็ถือว่าเป็นหลักฐานนะพี่
อธิบายกระดูกกับพี่อธิบาย
อธิบายกระดูกใช่ไหมแสดงว่าบ้านหลังเนี้ยพี่หมาเคยมาแล้ว
ไปแล้วไอ้สัตว์ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเอาพี่หมากูหายไปไหนเนี่ยพี่หมา
เอาคนมึงให้กู
มึงทิ้งพี่หมา
เอาพี่
ไอ้บิ๊กไปหาพี่หมาก่อน
บอกให้ลงมาผมลงมา
ไป
ไอ้เหี้ยสรุปจะรับน้องเขาพวกกูโดนกันเองไอ้เหี้ย
พี่หมาเปิด
เนี่ยอันเนี้ยถ้าเรากดอ่ะมันจะปิดไว้ทางบ้าน
โอเค
งั้นเราต้องเปิด
ทำไมอ่ะ
อ๋อลืม
โอเค
เฮ้ยเจอแล้ว5 องศา
5 องศาตามขึ้นไปตามขึ้นไป
วิทยุ
ฟักมีไอไลโปจอบไอไลแกงแบงคำเฮีย
เอาวะ
คำเฮีย
เอาวะ
3 องศาแล้ว3 องศาแล้ว
พี่ดูเอานี่
ไปหนีแล้วพี่
อากาศเย็นอากาศเย็นอ้ำส่องขึ้นมา
เดี๋ยว
พี่หมาไฟมืดมารับผมหน่อย
นี่ผมมารับแล้วนี่ไงนี่เห็นผมไหม
เจอผีไม่ดุว่ะ
โอเควางแล้ว
แล้วอะไร
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันน่ะพวกมึงอยู่ไหนกันน่ะ
ไอ้อ้ำดูที่จอมอนิเตอร์ดิ
ตามมาเดินตามมา
ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรไม่ไอ้บิ๊กมี
เฮ้ย EMF
เเฮ้ยห้องนี้ป่ะ
3 ขีด 3 ขีด ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เดี๋ยวเอาขอวางหนังสือก่อนขอวางหนังสือก่อน ใช้
วางหนังสือวางหนังสือวางไว้ที่เตียงเลย
วางหนังสือก่อน โอ้ยโอ้ย
และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับทีมนักสำรวจ จู่ๆก็มีอักษรประหลาดปรากฏขึ้นบนหน้ากระดาษ หรือนี่อาจจะเป็นฝีมือของวิญญาณที่อยู่ในบ้านร้างแห่งนี้ก็เป็นได้
มันเขียน
อุ้ยอุ้ยเขียนเลยเขียนเลย
มันเขียนว่าอะไร
เห็นว่าอะไรอ่ะ
มึงไม่สามารถหนีได้
เอา
ก็เอาอะไรเนี่ย
ไอ้ก็มาดิไอ้สัตว์กูอยู่กัน4 คนไอ้สัตว์
เดี๋ยวให้ไปตั้งหลักที่รถก่อนไปตั้งหลักที่รถก่อน
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
แล้วก็ผมใช่ไหมเนี่ย
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ผมเร็วสุดผมมั่นใจแล้วผมเร็วสุด ผมเร็วสุดผมมั่นใจว่าผมเร็วสุด
วางปุ๊บเขียนปั๊บเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขียนรอกูด้วยกูมืดกูมืดเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนกันเฮ้ยมารับกูก่อน
ตรงนั้นพี่
เฮ้ยอ้ำเอาเฮ้ยเอ้ยกู
ไป
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ติดโต๊ะ
ลงไป
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
เดี๋ยว เฮ้ยอยู่เฮ้ย กูอยู่ไหนอะ
ลงไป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 
กูอยู่ตรงไหน
กดจิ๊บลงไป
ไอ้เหี้ยกู
ลง
โอ้โห
เปิดไฟกู
มา
เสียง
เปิดไฟ
พี่มา ผีมันโกรธระดับ5เลยอ่ะดับ 8ระดับ 6
ไอ้เหี้ยมึงมารับกูก่อน
จริงเหรอ
นะพี่นิว
กูรู้ว่ามันกดระดับ 5
ห้องมันขึ้นนะครับ มันโกรธระดับ6มึงได้ยินเสียงอะไรป่ะ
เดี๋ยวเหี้ยมึงมารับกูก่อนไอ้สัตว์
มึงได้ยินเสียงอะไรป่ะ
มันร้อง
อุ้ยเหี้ยมันดับไฟอ้ามันดับไฟไอ้เหี้ย
รู้สึกไง
ที่ใจ
มันมืดไอ้สัตว์
ไป
ปวดหัวไม่ไหวแล้ว
ตรงนี้เมื่อกี้
อุ้ยเจอทางลงกูเจอทางลง
EMF มันขึ้นเท่าไหร่
กูเจอทางลง3 3
5
ไอ
3
องศา
EMF อ่ะไม่ใช่อุณหภูมิ
3 3
แล้วเปิดยังไง
EMF
3
พี่ประตู
เจอแล้วกูเจอแล้ว
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ออกก่อนออกก่อนไอ้
อุ้ย
อุ้ย
สัตว์เอ้
นี่ไง
ตกใจหมด
ยเหี้ยมันอย่างมืดเลยเหี้ย
อ่ะเดี๋ยวกดไม่ได้แบบ
ไอ้สัตว์วันหลังกูยืนกลางไอ้เหี้ย
ผมเกลียดตัวละครนี้มากเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาเกลือไปไม่ได้เอาเกลือมานี่
นี่ไงกูเอาเกลือมาเอาเกลือไปวางเดี๋ยวทำทีละอย่างบทพิสูจน์ไป
นะ
เอาเรื่องค่ะ
ทีละอย่างเอาว่า
เอาว่ะ
เอาเรื่องวะ
เอาว่ะ เราจะส่งคนขึ้นไปครับ
ผม
เฮ้ยผมไปเอง
ใครจะเอาเกลือ
ผมยกให้
พี่หมาไปว่ะเอาว่ะ
ไอ้พี่หมาไป
ผมคอยส่องไฟให้เอา
เฮ้ยพี่หมาไปคนเดียวพี่หมาไปคนเดียวเดี๋ยวกูให้
ไป
เอาเหรอพี่
มึงไปคุยกับผีเดี๋ยวให้มึงไปคุยกับผี
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับกราฟผีขึ้นระดับ10แล้วพี่
เฮ้ย
จริงเหรอ
ผีระดับ10แล้วพี่นิวระดับ10 แล้ว
เฮ้ยพี่หมากลับมาทำไมพี่หมาเข้าไปก่อน
พี่
เฮ้ยมันจะฆ่ามันจะฆ่ามันจะฆ่า
เอามึง ก็ มันจะฆ่าดิ
เฮ้ยกูว่าพี่หมารอด
ใช่เหรอ
เจ้ากู เหี้ยคนอย่างพี่หมากูว่า
กูไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่เลยแต่กูรู้สึกเสียวไงก็ไม่รู้
แม่งเมื่อกี้
นึง
พี่ระดับ7แล้วพี่
ดูดิมันขึ้นเมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะดูพี่หมาจากทางกล้องนี้นะฮะเฮ้ยพี่หมาเข้าไปแล้วเว้ยพี่ไปดูตรงเตียงด้วยมันขึ้นเท่าไหร่ถึง5ป่ะ
ห้องนั้นแหละพี่ EMF แบบดู EMF อะเจอขาวๆตรงข้างเตียงขวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย
ในขณะที่ดูกล้องวงจรปิดอยู่นั่นเอง จู่ๆก็มีร่างของเด็กปริศนาโผล่ขึ้นข้างจอ เล่นเอาทีมนักสำรวจขวัญผวากันเลยทีเดียว ไม่แน่ว่าสถานที่แห่งนี้อาจมีมวลสารพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัส
โอ้ยโอ้ยถ่ายพี่อามาถ่ายโอ้ยมาเอากล้อง
ไอ้เหี้ย ไป
ใครมีกล้องอ่ะมีกล้องถ่าย
ไป ไปไปไป
ไอ้เหี้ยโอ้ยยิงกระจายเลยสัตว์
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้ย โอ้ย
พี่มาโดนแดกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์หนึ่งแป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
ไม่มันออกตรงกล้องมันไม่
โอ้ยเหี้ยมันไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวชิบหาย้
โอ ยสัตว์
โอ้ อ้ยแม่งขู่ยัง
ไอ้เหี้ยแล้วพี่หมาอยู่ตรงนั้นด้วยพี่โรยเกลือแล้วออกมา
กูจะออกยังไงประตูมันปิด
ไอ้เหี้ยไปช่วยพี่หมาก่อนไอ้สัตว์
หาที่แอบหาที่แอบ
ช่วยดี
ไปช่วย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 ก่อนไปช่วยก่อนไอ้สัตว์เอ้ยขี้น่ากลัวสัตว์เลย
ไปไม่ได้เลยเนี่ยกูกลัว
ไปพี่แอบไปแล้วพี่แอบก่อนพี่แอบก่อนพี่แอบก่อน
พี่หมาก่อนช่วยพี่หมาก่อน
เร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เร็ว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 
พี่หมาคานต่ำมาพี่หมา
แล้วเราต้องทำยังไงเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ย
บีฮอปเข้าไปบีฮอปเข้าไป
ครับเหรอ
พี่หมาอยู่ไหนวะพี่หมาอยู่ห้องไหนวะพี่หมา
ไอเต้นไอเต้น
พี่หมา
ฮัลโหล
พี่หมาอยู่ไหน
โอ้พี่หมาอยู่ไหน
พี่หมาสัตว์
ปิดปิดปิด
เฮ้ยอย่าขังกูอย่าขังกูกูอยู่ไง
ไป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 
มึงนี่แหละ
เดี๋ยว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 
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับมาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดูเกลือไปดูเกลือ
ถ่ายรูป
ไปดูเกลือ
ไม่โรยเลยไม่โรยเลยไม่โรยเลย
เอายังไม่โรยเหรอ
มึงโรยยัง
ไปโรยก่อนไปโรยก่อน
ยัง
ไอ้เหี้ยมันตัดไฟว่ะอ้ำไอ้
โรยพี่โรยตรงนี้แหละตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนั้นแหละตรงนั้น
ไหนวะ
โรย
ดังดังสามอ่ะสามระดับเฮ้ยกูว่า EMF ได้อยู่นะ EMF ได้อยู่นะต่อไม่ใช่ระดับ5เฮ้ยสี่ระดับอ้ำสี่ระดับ
เออ
สี่
ห้าระดับแล้วสี่หรือห้า
สี่สี่สี่กูว่าได้กูว่าสี่ก็ได้กูจากประวัติที่กูเคยนี่มาสี่ได้อยู่
ถอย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 ก่อนถอยก่อนออกมาก่อน
เดี๋ยวรอกูด้วยรอกูด้วยเฮ้ย
ประตูประตู
เดี๋ยวอย่าขังกูไอ้เหี้ยกูไม่มีไฟฉายไอ้บิ๊กบิ๊กเอาคุยกับผีดิบิ๊กบิ๊กคุยกับผีบิ๊กบิ๊กบิ๊ก
ให้บิ๊กให้บิ๊กคุยให้บิ๊กคุย
ให้ผมคุยเหรอ
ให้บิ๊กต้องเข้าไปในห้องนะ
ใครมีกล้องวะอ้ำมีกล้องมะ
กูมีกล้องกูถ่ายเองกูถ่ายเองผีอ่ะ
ไม่แล้วพวกพี่จะอยู่ไหนอ่ะ
นี่อยู่คนเดียวนี่อยู่ตรงหน้ามึงนี่แหละมึงเข้าไปข้างในเดี๋ยวพวกกูอยู่กันตรงนี้ช็อต
เฮ้ยเฮ้ย Nobody hear me Hello เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อ๋อลืมกดคลิกขวา
โอ้
โห
Show yourself Show yourself
Show yourself
Fuck me please on bed
เฮ้ย fuck me please on bed and share
เฮ้ยถ่ายตกตีนตกตีนตกตีนไอ้บิ๊กเห็นมาเมื่อกี้
เฮ้ยอยู่ไหน
ถ่ายได้
มาดิแม่ฮี
ไอ้เหี้ยทำไมกูเห็นคนเดียวเฮ้ยเห็นดิละ
มันติดตามผม
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูไม่มีไฟฉายกูไม่มีไฟฉายโอ้ยเหี้ยกูโอ้ยเหี้ยกูอยู่ไหนวะเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไม่มีไฟฉาย
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมารับกูก่อนมารับกูก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยทิ้งกูอีกแล้ว
บ้านบิน
เดี๋ยว
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
เนี่ย
ออกไม่ได้ออกแล้วออกแล้ว
เดี๋ยวมารับกูก่อน
ไอ้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมารับกูก่อน
แล้วผมต้องทำยังไงต่อเนี่ย
มึงมารับกูสิมึงมาทำไงมึงมารับกูก่อนไหน
รับอะไรแล้วผมเป็นผี
เอามึงตายแล้วเหรอ
พี่หมาแม่งตามกูอย่างไว
ไอ้บิ๊กมึงตายแล้วเหรอถ้าบิ๊กตายไปถ่ายรูปเพื่อนด้วยต้องมีหลักฐาน ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูโหอย่างมืดเลยสัตว์เอ้ยอุ้ยเสียงใครเดินวะ
แล้วใครที่มานั่งอยู่เนี่ย
เฮ้ยกูอยู่นี่
ยองๆเนี่ยพี่นิว
ลงมา
เฮ้ยกูอยู่นี่เฮ้ยลงทางไหน
เสียงกู
ลงทางไหนอะ
พี่นิว
พี่นิวตรงไปพี่นิวตรงไปเลี้ยวซ้ายพี่เลี้ยวซ้ายผมดู
เฮ้ยไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กตายถ่ายรูปบิ๊กถ่ายรูปบิ๊กไว้
จะตกใจ
มันตายดิ
ถอย
ไอ้เหี้ยมันนอนยิ้มอ่ะเฮ้ยถ่ายตรงหน้า
มึงขวางไอ้สัตว์มึงอย่าบังเลนดิมึงอย่าบังเลนดิ เอานะ เฮ้ย
ไฟฉายกระพริบซ่อนเข้ามาในห้องห้องนี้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 เข้ามาห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ตามกูมานี่นี่นี่ห้องนี้เร็วเร็วเร็วปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้
เฮ้ยผี
พี่มาพี่มาปิดไฟพี่มาปิดไฟปิดไฟก่อนพี่มาอยู่เงียบอยู่เงียบนั่งไว้
เฮ้ย
ยุบอ้ำอยู่ไหนมึงยังอยู่ปะเนี่ย
กูอยู่คนเดียว กูอยู่คนเดียวไอ้สัตว์
เฮ้ย
กูอยู่ห้องไหนไม่รู้เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยใครเดินใครเดินไอ้สัตว์ ใครปิดประตู
กู พี่หมาพี่หมาไฟเป็นไงมั่งมันกระพริบอยู่ปะ
ไม่
ปลอดภัยปลอดภัยออก เปิดเลย
ออกต้องออกแล้วต้องออกแล้วต้องออกแล้ว
ออกมาไปลงล่างลงล่างไอ้เหี้ยกูตามพี่หมาก่อน
ออกมาแล้วไปเหี้ยไป
กดชิปพี่หมากดชิปวิ่ง โอ้นี่วิ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
คือไม่ได้เร็วแค่นี้หรอวะ
แค่นี้พี่
ทำไมพี่ดูเขาออกว่ามันคือที่ไหนวะพี่
คือไม่รู้เหมือนกันพี่ก็เดาเอา
ไอ้บ้านหลังนี้พี่เคยอยู่
โอเค
เอ้ยเอ้ยไม่น่าเลยมึงเอ้ย
ไปเหี้ยไปทำภารกิจมันตายไปแล้วนายต้องทำใจ ช่างแม่งเลย
เปิดไฟ
เข้ามาละเข้ามาละโอเค อันนี้มี
โอ้ยเหี้ยแม่งเหยียบเรือยับเลย
มึงคุยก่อนมึงคุย
ฮัลโหล
ให้ประตู
Anybody is here? Fuck me please. Hi darling. Hey come on boy go to bed ปั๊บปั๊บโอเค you know
มันจะข้างเดียวเลยอ่ะ จริงละไอ้เหี้ยนิวโชคดีพี่บ๊ายบาย
มีวะเฮ้ยมันแห่กู ไอ้เหี้ยมึงจะปิดประตูทำไม
ไปแล้ว
เย้ยกลับแล้วเย้ยต้องเอาศพไอ้บิ๊กกลับบ้านหรอวะ
เอาแล้วของผมนี่คือก็คือเหงาเลยใช่ไหมพี่
ใช่มึงเหงายาว
เพื่อนอีผีตัวนั้น
พี่นิวมันกระพริบ
ขึ้นรถอีสัตว์เดี๋ยวมันตามมา
มันกระพริบ 1 2 3ยิ้มยิ้มยิ้ม โอเคโอเค
ไปแล้วเว้ย
ไปเกิดไปเด้อบ๊ายบาย
วิญญาณผมอยู่บนรถแล้วพี่ยิงผมไปกับพี่ด้วยพี่โดนเดียดให้ผมด้วย
ของอ้ำมันขึ้น4ใช่ไหม
เราต้องเข้ามาทีละคนเว้ยถ้าเกิดเข้าไปหลายคนมันไม่ออกมาให้เราเห็น
เฮ้ยถ่ายแล้วถ่ายแล้ว